สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งนะฮะ Ford Everest Next Gen นะฮะจัดชุดท่อแบบมีรีโมทเปิดปิดเสียงได้นะครับ เดี๋ยวดูรถกันหน่อยนะฮะ แหมตัวรถแต่งมาโคตรหล่อนะครับคันนี้จัดท่อคู่นะครับ ดูซะก่อน แนวรถแบบเมกาแบบซิ่งๆฮะล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ใส่เบรกหน้าเบรกหลัง โอ้โหเบรกหน้าดูซะก่อน เขาจะเต็มจานเต็มล้อแล้วนะฮะ จานใหญ่มากเบรกก็ใหญ่มากนะฮะ จัดคันนี้จัดฝากระโปรงซิ่งด้วยนะครับ หล่อจริงๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูงานท่อครับ ชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะมา เดี๋ยวไปดู fitment รถข้างล่างนะฮะดูท่อก่อนคันนี้จัดเป็นท่อคู่นะครับ ปลายเป็นคาร์บอน Akrapovic ขนาด สี่ นิ้วผ้า Kevlar งานเนียนๆนะฮะแน่ จุดนี้อาจจะต้องเอายางอะไรออกนะฮะเพราะว่ามันเดินท่อไม่ได้จริงๆนะครับท่อก็จะใช้เป็นสแตนเลสสองนิ้วห้านะฮะสามศูนย์สี่ ซี เอ็น ซี นะฮะงานดัดเข้าโค้งแบบเนียนกริบนะฮะสแตนเลสตรงหน้าแปลนเราก็จะจำน็อตไว้ด้วยกันหลุดนะฮะทำเหมือนซุปเปอร์คาร์นะครับ เดินทางระบบนะฮะยิงยาวคันนี้มีระบบเปิดปิดเสียงด้วยครับ คันนี้ตรงคอเราก็จะเป็นงานดัดนะทำตั้งแต่หลังยันหลังโทโบเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงครับสักครู่ ทดสอบอัตราเร่งนะครับ Ford Everest Next Gen นะฮะ อารมณ์บางอารมณ์ก็อยากจะซิ่งนะฮะ ก็ on valve อยากจะใช้งานแบบ standard นะฮะ ท่อเงียบๆก็ off valve นะฮะ เป็นเปรียบเสมือน สองคนในในหนึ่งคนนะฮะ สั่งได้นะฮะ ต้องการซิ่งหรือต้องการเงียบๆนะครับ ใช้งานก็สะดวกสบายนะครับว่าชุดท่อ Euro Art Exhaust ชุดนี้มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะ off valve หรือ on valve อยู่ที่เราสั่งนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้ดีถ้าเราทำท่อดัง เดี๋ยวตอนหลังเขาจะนั่งไม่ได้นะครับ เพราะเสียงมันดัง แต่ถ้าเรา off valve เนี่ยก็วิ่งได้แบบสบายๆเลยถ้าต้องการซิ่งแล้วก็ค่อยมา on valve นะ สนใจนะครับ เอ้ยฟังเสียงนอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดจอก่อน ประมาณนี้เลยครับ เสียงข้างนอกนะฮะกระดังเท่ๆอยู่นะฮะ สนใจนะครับ Ford Everest นะฮะ Next Gen ตัวเก่านะเอ้ยตัวขอโทษขอโทษตัวใหม่ครับ อยากจะจัดชุดท่อสูตรดีๆเงี้ยมาอาร์ท่อซิ่งได้เลยฮะ เรามีทุก step นะฮะ สนใจมา Euro Art Exhaust ครับ ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อที่มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะ ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทย ขอบคุณครับ